นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เรือพร้อมชนผี แย่งเนเวสเทพกลางดาวรุ่งของเบนฟิก้า แมนเชสเตอร์ซิตี้เคลื่อนทัพพร้อมทำศึกดวลดาร์บี้นอกสนามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแย่งตัวเจ้าเนเวสมิดฟิลด์วันเดอร์คิดที่ฟอร์มร้อนแรงและก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของเบนฟิก้าเป็นที่เรียบร้อยเพื่อดึงเข้าร่วมทีม ตามรายงานของ เก้าสิบ มิลระบุว่ากองกลางวัย สิบเก้า ปีรายนี้ทำผลงานได้เข้าตาแมวมองจากซิตี้และยูไนเต็ดเป็นอย่างมากรวมถึงบรรดายักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่ต่างก็จดจ้องมายังวันเดอร์คิดรายนี้เนเวสลงสนามไปแล้ว สิบเจ็ด นัดให้กับเบนฟิก้าและรับบทบาทเป็นตัวตายตัวแทนของเอนโซ เฟอร์นันเดสภายหลังย้ายไปร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ ด้วยผลงานของเขาทำให้เจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติโปรตุเกสของโรเบโต มาร์ติเนสในการทำศึกยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกับสโลวาเกียและบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาในเดือนนี้อีกด้วย งานนี้ทั้งเรือทั้งผีก็คงจะต้องแย่งชิงกันหน่อยนะครับสำหรับดาวรุ่งรายนี้ ไก่หัวล่าฟิลิปหวังเซ็นสัญญาเสริมทัพถาวร ท็อตแนมฮอตสเปอร์คือทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจในการคว้าตัวคาวินฟิลลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์เดือนมกราคมนี้ตามรายงานของสตีวีคายนักข่าวชื่อดังของสื่อฟุตบอลทรานเฟอร์ แม้ฟิลลิปจะฟอร์มยังไม่ดีกับซิตี้แต่ไก่เดือยทองมองเป็นโอกาสดีที่จะต่อรองราคาค่าตัวให้ลดลงมาได้จากที่ซิตี้ซื้อเข้ามาในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ก็หวังว่าด้วยฟอร์มที่ไม่ดีนักไก่ก็คงจะได้ไปในราคาที่ถูกลง งานนี้สเปอร์ก็คงจะเอาจริงเอาจังที่จะคว้าตัวฟิลลิปไปเสริมทัพให้ได้แล้วฝั่งเรือใบสีฟ้าของเราล่ะครับว่าไงสำหรับฟิลลิปให้อยู่หรือจะปล่อยให้ไป แต่ความเนื้อหอมของเจ้าตัวก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นโดยล่าสุดทั้งนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตันก็พร้อมเปิดศึกแย่งตัวฟิลลิปเช่นกัน ดี ไอ News รายงานล่าสุดว่านิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันจับตาสถานการณ์ของคาวินฟิลลิปอย่างใกล้ชิดเพราะคาดว่าอาจย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์เดือนมกราคมนี้หากสถานการณ์กับต้นสังกัดยังไม่มีอะไรดีขึ้น เดิมทีมีการคาดการณ์ว่าฟิลลิปอาจจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กองกลางทีมชาติอังกฤษยังขออยู่สู้ต่อทำให้หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่แสดงความสนใจและจับตามองดูสถานการณ์อยู่ต้องชะลอแผนการดึงตัวออกไปก่อนอย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าฟิลลิปจะอยู่ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้และนิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันก็พร้อมที่จะแย่งชิงกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ด้วย ก่อนหน้านี้เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่ายังคงล้มเหลวในการปลุกปั้นฟิลลิปให้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเหมือนตอนเล่นกับลีดยูไนเต็ดหรือทีมชาติอังกฤษ หลังจากย้ายมาด้วยค่าตัวยังมหาศาล สี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง งานนี้ก็ถือว่าเนื้อหอมไม่เบา ยังไงสำหรับแอดแล้วฟิลลิปนายก็คงจะออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ น่าจะรุ่งกว่าอยู่เรือแล้วล่ะครับ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน